57
จากสว่างวิชาเกรด คุณได้การกระทำข่มขืนเด็ก ตอนนี้นะครับผมจะมาดักหนู หนูครับ
หนูนะไม่ใช่หนู
เร็วเลยครับถุงเลยดิ เลย
ตอนนี้นะครับเรากำลัง
หนูนะไม่ใช่หนู
เลย แล้วถุงหน่อย ถุงผมไปไหน นี่มานี่เดินมานี่ก่อน
เมื่อคืนได้3 โลตัวขนาดแมว
โอ้โห
ตอนนี้นะครับเรากำลังทำการหาหนูอยู่ กำลังหาทางออก
โอ้ย เปลี่ยนที่ดีไหม
ลองดูพี่
เอาตรงนี้ดีกว่า
จับเป็นยัง
ตรงนี้
ไปพี่รัฐได้ออกเซียนหนู
รู้สึกตรงนี้จะเหมาะกว่าเยอะเลย
โอ้โห ทางสวยมาก
ของพี่รักสวยนะ
ทางดี ทางดี
ทางสะดวกอ่ะ
ของรักสวยนะ
ไฟเขียวเลยอ่ะ
ของนี่ไหม
ไม่เข้ารู้ใช่ไหม
ทางสะดวกทางสะดวก
ครับ
นี่คืออุปกรณ์ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
เหยื่อใช่ไหมครับเหยื่อ
ของ การล่าหนู เอาดินหยอดก่อน พร้อมด้วยข้าวโพด 2-3 เม็ด แล้วจะมีหนูแผงเข้ามา
มีด้วย
ตัวละโลกว่า
ออกกล้องเดียวไหล
แจ๋ว นี่คือสัญลักษณ์กันตอนดึกๆไม่ให้มันหลง แต่ส่วนใหญ่ก็จะหลง
เพราะมันมืดใช่ไหม
เพราะมันมืด โอเคแจม
เรียบร้อยเป็นหนึ่งเลยครับ
เรียบร้อยไปหนึ่งแล้ว มีเข้า ที่นึง โอ้ นี่น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นหนูแผงหรืออะไร
หนูอยู่ไหน
ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นหนูแผง เพราะว่ารอยยัง
โอ้ลอยยังกับล้อ10 ล้อเลยครับ
<laughs>
ตากล้องมาทางนี้หน่อยตากล้อง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ได้ทุกคนครับ
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
รู้สึกกลิ่นจะไม่ค่อยดี กิ่งจะหัก
โทรศัพท์
เข้ามาเลยครับนั่นเลยเข้ามาเลย
หนูอยู่ไหนครับ
นะครับเดี๋ยวไปเหยียบทางนะ
อย่าเหยียบทางนะ ถ้าเหยียบทางเดี๋ยว
รับชีวิตขาด
มันโมโหขึ้นมาเราซวยเลย มันไม่เข้าเรา
นี่จะมัดไหนเนี่ยมัดนี้ใช่ไหม
มัดเป็นสัญลักษณ์เลยครับ
นั่นแหละมัดข้างบนนะครับ กันหลงนะกันหลง
กันลงนะ
ที่สำคัญตรงนี้ ระวังจะโดนหมานะฮะ
เอา
หมาในนี้ไม่ใช่อะไรครับหมามุ้ยครับหมามุ้ย
หมามุ้ย
หมามุ้ยฮะ
บ้านเราเรียกตำแย
ตกลงเราจะมายามกันกี่ทุ่มครับเนี่ย
สะดวกอะสะดวกตอนไหนก็ไม่รู้
เอางั้นเลยเนาะ
เอาสะดวกสะดวก
เอาสะดวก
ต้องเอาดินใส่ด้วยใช่ไหม
คือมันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
เหรอครับ
ครับ
มันเป็นไอ้เคล็ดลับใช่ไหม
เพื่อจะให้มันมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ เพื่อมันมองจะได้ไม่เห็นกลับ มันจะกินแต่เหยื่อ
เพราะว่ากลับมันจะเป็นสีขาวใช่ไหม
ใช่
เราทำอย่างนี้มาก็กินมาเยอะแล้ว
ถ้ามันมองเห็นกลับแล้วมันจะกลับถูกใช่ไหมนี่
ถ้ามองเห็นกลับแล้วมันจะกลับไปเลย มันจะไม่มากับเรา ผมจะดักตรงปากรูดีไหมตรงนี้
เอาได้ครับ
ถ้าดักตรงปากรูเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนึง ดูมันจะชัดเจนเกินไป ดักตรงปากรูมันจะชัดเจนไป
ต้องขยับไปเรื่อยๆครับ
ต้องขยับไปเรื่อยๆขยับมาขยับมาเรื่อยๆ
หาทางสวยๆ
ระวังจับกับดักตรงนั้นนะครับ
ตรงนี้มีระเบิดด้วย
แล้วไอ้ที่ดักๆไว้อย่าเพิ่งไปเหยียบนะครับเหยียบเอางับตีนตัวเองนะครับ
จริงหรือเปล่าพี่รัตน์
ตีนเปอร์นะ
ที่ผู้ที่มันเคยหากินนั่นหรือเปล่าครับ
ตรงนี้ที่หากินมัน
แต่ผมจะหาทางที่มัน แบบว่า
อย่าดักใกล้กันนะครับเดี๋ยวหลงทีนี้
เดี๋ยวผมขอมุดเข้าไปข้างในหน่อย เพราะรู้สึกว่าที่ตรงนี้จะโอเคนะ ขอ งาน
อุปกรณ์ไหม
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์
อุปกรณ์ออกเป็นอุปกรณ์นะครับ นี่ก็เป็นกับของเรากับธรรมดานี่แหละครับ นี่ละกินมาเยอะแล้ว
กับฟ้าผ่า
กับฟ้าผ่า
หมูหมดป่ามาเป็นป่าแล้วล่ะ
จนจะไม่มีหนูให้ดักแล้วครับตอนนี้
จะไม่มีหนูให้ดักแล้ว เขาแคบนี่กินจน
ต่อไป ทำเป็นปลาแล้วนะ
หมดแล้ว
นี่ก็เป็นการผูกสัญลักษณ์นะครับ การลืมฮะการหลงกลางคืนนะ เพื่อที่เราจะได้เดินตาม รอยที่เราทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้
เดินตามยถากรรม
ถ้าเกิดเราไม่ทำไว้นี่เราอาจจะเดินเหยียบกลับตัวเอง
91กลายเป็น 57แล้วครับ57กับ64อยู่ใกล้กันนะ
ประมาณนั้น
พวกนี้ครับเป็นพวกกู้ภัยหาม กู้ภัยปากช่องครับสมัยทหาร
บ้าน ชอบกินอาหารป่า
มา
กำลังจะได้อีกหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ร้อย ไป ทำได้นะเนี่ยโอ้โห ทำให้ดีๆหน่อยตรงนี้
โอเคครับเรียบร้อยไปหนึ่งฮะ
นะครับ ร้อยไปหนึ่ง
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแล้ว
ไปต่อ ตอนนี้ยังมันอยู่เป็นกระจุกไปเดี๋ยว เราย้ายออกไป เรื่อยๆ รู้สึกจะติดไปหน่อยแถวนี้
อ๋อเราลงไปข้างล่างหน่อยใช่ไหม
ลงข้างล่างหน่อย ขอดูริมนิดนึง โอ้ นี่ใกล้ไปแต่สวยนะทางสวย ทางสวย ปึ๊บปึ๊บ ทางสวยทางสวย นี่ทาง น่าจะเป็นทาง หนูแผงมั้งเนี่ย เราจะลองใส่ตรงนี้สักหนึ่ง
ผมดูว่าทางมันก็โอเคนะ
ก็โอเคอยู่
โอเคไหมทางอะ
ทางโอเค สองคนนั้นก็จะพยายามมุดเข้าไปแถบนั้นนะครับเดี๋ยวไปเหยียบกลับกัน
ทางใหม่ไหมพี่รัต
ทางทั้งมีทั้งใหม่ทั้งเก่าแหละ
ไม่หมดแล้วทาง
ปะปนกันไป
อย่านะอย่านะ กล้อง อย่าไปถ่ายรูปตัวอาจารย์สิ
คันตีโดนกรรม
เดี๋ยวไปส่อง
นี่ก็เป็นแหล่งรวมนะบรรดาเซียนทั้งหลาย คนนี้ก็เซียนรัตฮะ
ชอบเล่นตลก
ระดับมือพระการนะคนนี้ดักมาเป็นร้อยศพแล้ว ทั้งดักทั้งเก็บ ส่วนคนนี้นะครับ เซียนแจ็คครับ คนนี้ก็สุดยอดนะครับอายฮะไม่ค่อยสู้กล้องเท่าไหร่ครับ อายฮะ
รู้64ได้
ก็ตามไปด้วยเซียนตีเซียนประจำปากช่องคนนี้เก็บมาแล้วหลายสิบศพครับ
หนูนะ
นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับ
64นะ
นี่เซียนเจเลฮะ
อย่าลืม
ดำทุกอย่างฮะ เก็บทุกที่ที่อยู่ใต้น้ำหรือบนบก นี่ก็พยายามเดินดูให้ร่องรอย
ทั้งหนูทั้งไก่ทั้งคนนะ
ใช่ ขานี้ เขาหาหนูกันแกหาข้าวโพดครับ
ไปดักหนู
หาข้าวโพดไปดักหนูเนี่ย อ่ะโชว์หน้าโชว์ตาเขาดูหน่อยตีทั้งนิดหน่อยแหม นี่เราบรรดากลุ่มๆนะมากันเป็นกลุ่ม มาที 4-5 คนนะ นี่ก็ป่ากระโพดโดยแท้เลยเนาะ เนื้อเน้นๆนะ
ตรงกลางเดินทำหญ้า ที่เข้าท้องหญ้า
โอ้กลับลั่นครับยังไม่ทันเลยฮะไม่ทันไรนะครับลั่นแล้วครับ นิ้วเกือบขาดครับ
เดี๋ยวไปถ่ายตูดนะ
สัญลักษณ์ครับเราก็มัดสัญลักษณ์อีกแล้ว ได้หนึ่งจุดนะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเรื่อยๆ
ที่ไหนครับเนี่ยที่
อันนี้เป็น แถวป่า
ตีกอล์ฟ
ติดเขาอะติดเขาแถว ไซเอ็นนะเขาเรียกไซเอ็น ค่อนข้างที่อยู่ติดเขาเนี่ย แถบนี้ก็เราก็กินไก่ป่าไปแล้วนะ10 กว่าตัว เนี่ยดูกันชัดๆแล้ว เซียนตีกับเซียนแจ็คปากช่อง เซียนล่าหนูโดยเฉพาะ
เลยเดินเข้าดูข้างในให้หมดเลย ไปนะไปเลย เนี่ยฟาง
มีเรื่องพวกนี้ มีรอย
ร้อน เออตามดูว่า
อ๋อนี่
กีรัตอีกคนนึงไปไหนนะ
เอาเดี๋ยวสักครู่ครับกำลังตามหลังมากำลังแหวกฮะ
เรียกหาลูก
นี่ก็แหวกหารูอย่างเดียวเลยครับสามคนนี้
เนี่ยขาหมูใหญ่เห็นไหมมันเดินประจำเลยนะ
มันมากินนี่ไหม
เห็นไหมเร็วเห็นไหมเนี่ยรอยมันเดินเห็นไหม
รัต
นี่นะครับ เราจะดักในซุ่มหน่อยครับ
โอ้ดักในพุ่มหน่อยใช่ไหมครับ
หนูใหญ่ครับ
หนูใหญ่ใช่ไหมฮะ
มัดเลยครับ มัดเลยนี่แหละ
มัดเป็นสัญลักษณ์นะครับไม่ใช่มัดตาสัง นี่ฮะเซียนจเลฮะโอ้โห
เพิ่งออก
สุดยอดนะคนนี้
เพิ่งออกล่า
1169 ครับ
นี่ครับไปนู่นครับ เดี๋ยวดักข้างในนู่นครับอันนึง
อ๋อข้างในเลยใช่ไหมครับ
หาดินครับตรงนี้เจอของแข็งครับ เข้าไม่เข้าครับ
ผมบอกให้กลับไปเอาตรงฝั่งตรงข้ามมันเขาไถแล้ว
ออกมาเลยนะ1109มายังไม่
109มุดป่าอยู่ครับตอนนี้
รหัสเจ้าของจะไปตัดตุน สุภัย109ไม่ตัดได้สองตัวเลย
นี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งจุดเลยฮะ เราจะไปทางไหนกันต่อครับเนี่ย
อย่าเหยียบกลับ
ข้างในเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เจอแล้วครับ
อ๋อเจออีกแล้วครับ
แหวกแล้วครับ
แหวกแล้วครับ
เดี๋ยวไป ถ่ายตูดนะ
ทางหนูไม่ใช่ทางหนูน้อยนะครับ
อ๋อทางน้อยใช่ไหมครับ
ทางหนูเท่าแขนขึ้นเลยครับ
โอ้โห เดี๋ยวคืนนี้เราจะได้รู้กันครับ กี่ทุ่มแล้วเรามายามตอนกี่ทุ่มนะตี 5หรืออะไรครับ
ตี 5พรุ่งนี้ไป
อย่าไปถ่ายดูตูดนะ
อ๋อ ไอ้ที่ลายๆนั่นอย่าคิดว่าอะไรนะครับกางเกงครับกางเกง
สุดลายไปนี่ครับ
สุดลายครับ
นี่ โอ้อันนี้ทางเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อันเดียวกันเดี๋ยว
ทางเดียวกัน
เห็นไหม โอ้
ขอดินนะครับใครสามารถเอาดินได้ครับ ดินหน่อย
คุยดินหน่อยฮะคุยดินหน่อย
คุย นั้นมีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวทางยากงั้น
โอ้โหสุดยอดครับ
ดึงหญ้ามาก็มีดินนะ
ทางนี้ทางสุดยอดแล้ว
ลงทุนครับลงทุนเยอะ
หนูแผงหรือหนูอะไรครับเนี่ย
หนูลิงครับ
หนูลิงโอ้โหตายแล้ว
ได้ละได้ละ
ไปแล้วเป็นบ่อใช่ไหม
เป็นแถวเลยนะ
เลยครับ
109งมหอยนะ
ครับอ๋อนี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งจุดแล้ว
ทางใหม่ๆครับ เดี๋ยว วางคนไปดูตรงนู้นทางนึง แจ็ค
ดูละ
มาหนู
อะไร
ดัง คนหักข้าวโพด
มีไหมครับ โอ้โหทางนี้ครับเลย
แบก เข้ามาข้างในหน่อย นี่ครับทางหนูครับ
นี่
เดี๋ยวผมไปดักสองอันเลยงั้น
นาเลเดินเข้ามาหน่อยครับนาเลเดินเข้ามาหน่อย
เอากล้อง
เนี่ย บรรดาเซียนๆของเราครับ
อยากได้ดินครับ
นี่นะมักนี่เลยเนาะ
เอาเลยครับเอาที่สูงๆไว้ที่เห็นชัดๆ
ดูหาง
เลยวางแบกดูตรงนี้หน่อย พุ่มหญ้านะพุ่มหญ้าเขียวๆ
มีอยู่ เอา
มีไหมครับ
โอ้โหป่ากระโพดล้วนๆฮะดูบรรยากาศครับ ในป่าแท้ๆเลยฮะ
อันนี้ไม่หนูก็หมีครับตัวใหญ่
โอ้โห
โตโยต้า
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
มีกินเต้าไปไหนเนี่ย
งมหอยงม
ยังไม่โผล่เลยครับ
โอ้มุดดูรู
ตกลงนี่เราจะไปทางไหนกันต่อครับเนี่ย
ร้านทองครับ
เนี่ย
ดักหนูร้านทองเนี่ยนะ สงสัยจะไม่ใช่หนูป่าหรอมั้ง
เดี๋ยวไปถ่ายตูนะครับ
โอ้ตูดนั่นเป็นกางเกงฮะ ลายๆนั่นไม่ใช่อะไรนะกางเกงครับ อย่าคิดว่าอะไรนะ
สูตรลายอยู่นี่ครับ รอยครับรอยครับมีรอยครับ
โอ้ลองรอยครับ
โอ้โหครับ
ยามันใกล้ไปหรือเปล่าไม่ดีกว่าเนี่ย
มาขอนะครับมัดเนี่ยครับ
ฝั่งตรงข้ามฮะมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
หนึ่งกันหนึ่ง
ได้แล้ว
ได้นะจัดไปครับ มัดฮะแผนกมัดครับ มัด
ตัดทาง
สัญลักษณ์นะครับอย่าไปมัดตะสัง
ไม่เหนื่อยนะครับเผื่อออกแล้วครับ
โอ้ไม่เหนื่อยแต่เหงื่อออกแล้ว พยายามบอกตากล้องด้วยครับถอยไปถอยมาเดี๋ยวจะเหยียบเอากลับเลยครับ เนี่ยก็เป็นความสนุกสนานนะของกลุ่มเพื่อนๆนะของพวกเราครับเซียนหาหนูปากช่อง เราก็จะมากันเป็นกลุ่มฮะ
เพราะกลัวผีครับกลางคืน
เพราะกลัวผีฮะกลางคืนมาก็ต้องมากันเยอะๆคนเก็บศพแต่กลัวผีฮะ
คนเก็บศพแต่กลัวผี
เนี่ยสายด่วนนะดูด้านหลังได้ไหมครับ
นี่ครับ
1169
1669 ครับ
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา สำหรับชายคนนี้
ชื่อ
ทั้งบกทั
นักเรียน้
งน้ำฮะเขามีความสามารถหมดฮะคนนี้
มีถุงหิ้วไหมอะไร
มี
กรอบดินให้ผมหน่อยเลย กรอบดินใส่ถุงไป
อ๋อเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปดมมั้งครับ
อ๋อครับผมโอ้ไม่น่าถามมันเนาะ
จะเอาไปชิม โอ้ยถุงขาดถุงขาด
โอ้ถุงขาดนะครับ เอาใส่ถุงปุ๋ยเลยฮะ
สัญญาณได้ไหม
ไอ้ถุงที่ใส่กลับก็พยายามล้วงดีๆฮะเดี๋ยวมันงับนิ้ว
109นะนี่ทำอะไรอยู่งมหอย
อันนี้คืออะไรเนี่ยเอาใส่ดินนี่ใส่ด้วยไหมดินเนี่ยใส่นี่เลยเนาะ
ถุงมีถุงที่ทำตาม
มันขาดเลยมัน
ถุงที่ว่าใส่
ขาดหมดแล้ว
มีที่ไม่ขาดไหม
ไม่มีในถุงเดียวนี่แหละ
อ่ะเขาก็ไม่เอาหรอกไป
มือหอม
ผมไม่รู้เลย ใส่ไม่หมดปะเอาให้หมด
ใส่ไปกี่อันแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้นับ
เราทำสัญลักษณ์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ได้นับเลย เอาอันนี้ก็ลืมมัดเนี่ย
เอามัดเลยครับเดี๋ยวจะหลงนะกลางคืน
ยาวหน่อย
เขาให้มาหาหนูนะไม่ให้มาหาอีหนู
เดี๋ยวมีข้าวเปลือกด้วย
มาเลยครับมาเลยเห็นแล้วครับ นะครับเสร็จแล้ว
เป็นขาอ่อนเนี่ย
นะครับแหล่ง เราจะค่อยๆไปนะครับมัดนะครับเนี่ยมัดนี่เลย